สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าผ่านสงกรานต์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไหนมี ใครได้เงินแล้วบ้าง เงินบุญ นะ ก็พอดีเนี่ยผมได้คลิปเสียงมาคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าคนคนนี้อ้างตัวเป็นเจ้าของกองทุนน้ำมันโลก ชื่อวิไล แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะโดนแอบอ้างซะมากกว่า นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันมีการพูดถึงชื่อผมด้วย นะครับ <laughs> ที่สำคัญ คนคนเนี้ยนะครับ แต่ น่าน่าน่าจะเป็นการแอบอ้างเนี่ยนะ เขาแอบอ้างมาเป็นปีแล้วเขาพูดถึงว่าเขาเป็นลูกของอดีตพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ ซึ่งคนคนนี้บอกว่า จะมาช่วยประชาชนนะครับ จะมาช่วย ให้คนหายจนจะมาอะไรเนี่ยนะครับ พูดตรงๆนะกองทุนน้ำมันโลกเนี่ย ผมก็รออยู่นะครับ รออยู่เมื่อไหร่จะมาแถลงข่าวที่ กระทรวงพลังงานสักทีหนึ่งเพราะมันเกี่ยวกับน้ำน้ำมัน นะครับ ก็แต่ก็ไม่มานะทีนี้ผมมีคลิปเสียงไม่ฟังกัน แล้วก็พิจารณากันว่า เป็นอย่างไรนะครับ มีการอ้างชื่อผมด้วยนะนะครับ โอเคครับ ตามมาเลยครับ
สวัสดีพี่น้องคนไทยทุกคนนะ งานของฉันน่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ยอดเงินในบัญชีลงเรียบร้อยแต่เขาจะจ่ายให้เราเนี่ยก็เหมือนกับว่า ถ้าจ่ายดอลลาร์แบบเก่าอ่ะ มันก็จะเกิดมีปัญหาเพราะว่าดอลลาร์ที่เกิดการอยู่ในภาคพื้นเอเชียนะ มันมหาศาลมันเป็นดอลลาร์ที่ไม่ถูกต้องเพราะดอลลาร์จริงเขาใช้กันหมดแล้วก็ออกออกหลังธนาคารแล้วก็พิมพ์ พิมพ์ดอลลาร์ขึ้นมาแทน อ่ามันไม่ผ่านระบบแล้วเป็นการที่ไม่ถูกต้องที่เอาเงินออกโดยพลการ อ่าก็เลยใช้ไม่ได้แล้วถ้าเราออกตอนนี้ก็คือว่า ก็เท่ากับไปสนับสนุนนี่ยังยังยังไม่ทันจะประกาศอะไรเลยว่าฉันกลับประเทศไทยจะเอา ยู เอส แจกอีกแล้ว ทำให้ฉันเสียชื่อเหลือพอเอ่อ ยู เอส แจกก็จะจับ จับวิไลกลายเป็นวิไลหลอกลวงเอา ยู เอส ดอลลาร์กงเต็กมาแจกกัน นะ ดอลลาร์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ นอกระบบอ่ะมาแจกกัน ดอลลาร์เต็มตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวจะขึ้นที่ลาวเดี๋ยวจะขึ้นที่เวียดนามเดี๋ยวจะขึ้น ที่สิงคโปร์เดี๋ยวจะขึ้นที่อะไรทั้งหมดอ่ะ กุสินารายก็ยิงขึ้นดาวเทียมกัน แล้วจะแจกเงินกันฉันถามว่ามันถูกต้องไหมทำไมไม่ทำให้มันถูกต้อง ร่วมมือกับฉันทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองไม่ทำกัน จะทำแต่สิ่งที่อับอายขายขี้หน้าเขา แล้วก็ สิ่งที่ทุกคนโจมตีฉันน่ะฉันถามอ่ะทุกคนเคยคิดแก้ไขบ้างไหมเวลาเนี้ย ต่างชาติเต็มประเทศไทยละ นะ พม่าที่เขาล้าหลังกับเราอ่ะเขาไปเหยียบประเทศไทยละ นะ เดินอยู่รอบบ้านคุณละ รอเขาเปิดประตูเข้าบ้านคุณแค่นั้นเอง แล้วประเทศต่างๆที่อยู่นั้นฉันจะไม่เอ่ยชื่อหรอกเดี๋ยวจะว่าไปว่าเขา เดินอยู่เต็มพื้นแผ่นดินไทยละพวกคุณเคยคิดว่าจะแก้ไขกันไหม คนที่มียศมีตำแหน่งเป็นข้าราชการมีตำแหน่งใหญ่โตแหละคิดแก้ไขบ้างสิว่า ไม่ใช่ให้คนอื่นมาเหยียบย่ำคนไทยนี่เหยียบย่ำรอบบ้านแล้วเหยียบย่ำแม้กระทั่งเรื่องการทำมาหากินเหยียบย่ำแม้กระทั่ง ธุรกิจต่างๆ ปล่อยให้มีปัญหากันเต็มประเทศไทยหมดแล้วแก้ไขลำบาก นะที่ฉันมุมานะทำนี่เพราะอะไรเพราะว่าฉันต้องการเรียกประเทศไทยกลับคืนมา ให้คนไทยกันอยู่มีอย่างอยู่อย่างศักดิ์ศรีมีความสงบ เงินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ถ้าสมมติฉันไม่มีอำนาจทำงานตรงนี้จริงๆอ่ะตอนนี้อเมริกาเขาจับฉันละนะในฐานะหลอกลวง มาอยู่ประเทศเขาไม่ได้หรอกหนักแผ่นดินเขาเขาไม่เอาไว้หรอกไม่ต้องพวกคุณมาด่าฉันหรอก นะ แต่ทำไมฉันอยู่มาได้ถึงวันนี้แล้วคำพูดของฉันเนี่ย เป็นสิ่งที่ว่า ถูกต้องตามกฎหมาย ฉันจะกลับประเทศไทยอย่างสมศักดิ์ศรีที่ฉันเป็นคนไทยนะ ฉันบอกคุณได้เลยว่าฉันแก้ไขปัญหา ประชาชนต่างต่างชาติที่เหยียบย่ำแผ่นดินไทยเนี่ยฉันแก้ไขปัญหาได้ และฉันจะทำให้มันสำเร็จ โดยให้คนไทยกันอยู่อย่างความสงบ อยู่กันอย่างมีศักดิ์ศรี ทุกประเทศต้องยอมรับ ทุกประเทศจะได้รับการช่วยเหลือหมดจากเงินกองนี้ด้วยความยุติธรรม ต่อไปจะไม่มีสงคราม ไม่ใช่เอาเงินไปทำสงครามกันแล้ววัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง อ้างคุณอเนกนามสกุลอะไรไม่รู้ คุณคิดบ้างไหมแล้วหน่วยต่างๆหน่วยแฉเดือดชำแหละน่ะทำไมงานนี้ หลอกลวงกันมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง ทำไมคุณไม่แก้ไขปล่อยให้มูลนิธิหลวงปู่เหมือนเก็บไปเป็นหมื่นล้าน พอหลวงปู่เหมือนเก็บเงินไปทำกันไม่สำเร็จก็วางยาหลวงปู่เหมือนอย่างเงี้ย นะ แล้วหลังจากนั้นคณะแก้ไขปัญหาความยากจนทำกันน่ะยี่สิบกว่าท่านน่ะ อ่าซื้อเอกสาร
นี่ครับเป็นคลิปเสียงของเขานะครับซึ่งต้องบอกว่า เฮ้ยผมไม่รู้จักนะหลวงปู่เหมือนอะไรเนี่ยนะครับ แล้วอะไร ที่บอกว่า ไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับปีอะไรนะ ปีหนึ่งสองเนี่ยนะครับ เออผมยังไม่ ผมยังไม่รู้จักเงินบุญเลยไอ้ตอนนั้นอ่ะ ผมมารู้จักเงินบุญเนี่ยประมาณปี ปีอะไร ปีสองสองห้าหกศูนย์นะครับ ปีถ้าจะเรียกก็คือปี ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะนะครับสองศูนย์หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หนึ่งแปดก็คือปีหกศูนย์หกหนึ่ง ผมเพิ่งมารู้จักเพราะเพื่อนผมมันถูกหลอกนะครับ และที่มาอ้างว่าปีหนึ่งสองอะไรเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสองหรืออะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้จัก นะครับหลวงปู่เหมือนอะไรของพวกคุณเนี่ยนะครับ คุณมั่วนะ แล้วก็บอกอย่างหนึ่งนะครับเออประชาสัมพันธ์นิดนึง วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเมษเมษเมษายนเนี่ย นะครับปีนี้ เดี๋ยวจะมีการ เขาจะมีการรวมตัวกันแจ้งความนะครับแจ้งความเนี่ยกองทุนน้ำมันโลกเนี่ยวิไลเนี่ยนะครับเขาจะมีการรวมตัวกัน ที่ กองกำกับการห้านะครับ กองปราบหรือว่าตำรวจสอบสวนกลางประมาณเวลาสิบ สิบโมงนะครับ ถ้าใครอยู่สายนี้ และรู้ตัวถูกหลอกนะครับไปที่นั่นวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเนี่ยนะครับ กองกำกับการห้าตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ก็จะได้รู้ว่า มีจริงหรือไม่นะครับ แต่เท่าที่นะ เท่าที่การมีการแจ้งความเนี่ยไม่เคยเห็นมีตัวตนไม่เห็นไม่มีผู้ใหญ่อะไรมาช่วยเลย ถูกจับทุกรายนะครับย้ำนะครับ แต่สุดท้ายก็จะบอกว่ามั่วครับ วิไลเนี่ยวิไลไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมเนี่ยมั่ว หลวงปู่หมวงหลวงปู่เหมือนอะไรพวกคุณเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับโอเคครับ ก็ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ